สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ครับก็จัดให้ตามคำขอนะ หลังจากที่หลายคนถามถึงเข้ามาเยอะครับ ว่าอยากให้อัปเดตเกมมือถือที่รองรับการใช้งานผ่านจอยคอนโทรลเลอร์กันได้เสียหน่อยครับ วันนี้แอดก็จัดมาให้ทั้งหมด 15 อันดับเกมด้วยกัน โดยจะเป็นเกมที่เน้นเป็นเกมใหม่ครับ และจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจต่อจอยเล่นกันแบบเพลินๆกันได้บ้างในคลิปนี้ ก่อนจะไปรับชมครับ ยังไงแอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับ กับเกม Resident Evil 7 Biohazard ถ้าอยากได้เกมใหม่สดๆซิงๆ แล้วก็ต่อจอยเล่นกันได้ด้วยแล้วเนี่ย เกมนี้แอดบอกเลยว่าใหม่สุดๆครับกับ Resident Evil 7 ครับ เกมชื่อดังบนฝั่ง PC ที่ตอนนี้ลงมาให้เล่นกันในมือถือกันได้แล้ว ผู้เล่นเนี่ยจะได้พบเจอกับเรื่องราวอันเข้มข้นการันตีความหลอนแบบ 10 เต็ม 10 ไม่มีหัก ตั้งแต่ฉากบรรยากาศภาพแสงเงาต่างๆ ต่อจอยเล่นกันได้แบบฟินๆ ข้อเสียอย่างเดียวครับ คือมือถือของเราเนี่ยต้องแรงขั้นเทพนะ ถ้าอยากจะเล่นเกมนี้กันได้ก็ต้องเป็นรุ่น iPhone 15 Pro หรือ 15 Pro Max ขึ้นไปครับ ถ้าจะเป็น iPad ก็ต้องชิป M1 ขึ้นไปนั่นเอง ใครที่สเปคต่ำกว่านี้ครับ หรือใครเป็นฝั่ง Android ก็ต้องข้ามเกมนี้กันไปก่อนละครับ พามาดูกันต่อกับเกมอันดับที่ 2 ในคลิปนี้ครับ กับเกม Disney Speedstorm สุดยอดเกมแข่งรถจากค่ายดังอย่างเกม Loft นั่นเองที่จุดเด่นคือการรวบรวมเอาตัวละครจากจักรวาลของดิสนีย์ครับมาแข่งรถกัน ซึ่งเกมนี้ครับมีเวอร์ชัน PC และก็เปิดให้เล่นฟรีเลยด้วย ภายในเกมครับเล่นง่ายไม่ยุ่งยากรองรับจอยคอนโทรลเลอร์อย่างที่แอปเทครับก็เป็นจอย Xbox นะเล่นกันได้แบบสบายๆ ซึ่งตัวละครดิสนีย์เนี่ยถูกออกแบบมาได้สวยงามสะใจครับ กราฟิกแสงเงาเกมนี้เน้นไปที่โทนความสดใส มี skill ป่วนคู่แข่งคู่ต่อสู้กันได้ จุดนี้คือมันสุดๆครับ รองรับทั้งการเล่นแบบโซโล่คนเดียว หรือจะเป็นการแข่งขันผ่านโหมดออนไลน์ก็ทำได้ครับใครที่กำลังตามหาเกมแบบแข่งรถนะ เปิดใหม่ต่อจอยเล่นกันได้ ลองพิจารณาเกมนี้กันดูครับ พามาดูกันต่อกับเกมถัดมาครับกับเกม CookieRun Tower Adventure เกมมือถือแนว Action Adventure ครับจากซีรีส์ของ Cookie Run นั่นเอง ตัวเกมนั้นจะเน้นการตะลุยด่านแก้ไขปริศนาตามหอคอยต่างๆ ส่วนโหมดการเล่นนั้นถือว่าค่อนข้างหลากหลายครับ ทั้งโหมดเนื้อเรื่อง การลงดัน การล่าบอสไต่หอคอย มีการเปิดกระจปองหาตัวละครคุกกี้ตัวใหม่ๆเข้ามานั่นเอง และยังสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ครับ ช่วยเหลือในการต่อสู้ตามด่าน หรือจะเป็นการช่วยตีบอสก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ใครที่กด skill ไม่สะใจนะ อยากจะต่อจอยเล่นครับ เกมนี้แนะนำไปเลย เพราะว่าเล่นผ่านจอยเนี่ยกดง่ายขึ้นเยอะ งานกราฟิกเนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Cookie Run เอาไว้ได้เป็นอย่างดีครับ ตามแบบฉบับของเขาเลย ภายในเกมมีภาษาไทยกันมาพร้อมอีกด้วยครับ มาถึงอันดับที่ 4 ครับ กับเกม NBA 2K24 My Team ปกติแล้วเกมแนวกีฬาครับ ก็คงมีแค่เกมฟุตบอลเท่านั้นแหละที่สามารถต่อจอยเล่นกันได้ครับ แต่คนที่อยากได้เกมแข่งบาสมันๆเนี่ย NBA 2K24 My Team เนี่ยก็รองรับ controller เช่นเดียวกัน มุมมองการเล่นเนี่ยในภาคนี้ถือว่าทำออกมาได้โดนใจครับ หาเกมบาสดีๆ บนมือถือสักเกมในยุคนี้ก็หาได้ยากมากๆครับ แถมงานภาพกราฟิกเนี่ยปรับสุดคือโหดเอาเรื่องนะแอนิเมชัน movement ต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพมือถือของแต่ละท่านด้วย มีโหมดการเล่นมาเยอะครับ ตามแบบฉบับของเกมแข่งบาสเลย จัดกันมาครบ สามารถ PVP ออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นกันได้สำหรับใครครับที่อยากได้เกมแข่งบาสงานภาพสวยๆเคลียร์ๆเนี่ย ระบบการเล่นครบเครื่องต้องลองดูเกมนี้ครับ เกมต่อไป Warframe เกมแอคชั่นไซไฟตัวดังจากค่าย Digital Extreme สำหรับเกมนี้เป็นเกมเดียวกับในเวอร์ชัน PC และก็คอนโซลกันมาก่อนครับ ซึ่งก็สามารถ cross platform เล่นบนมือถือกันได้ด้วยนะ เอกลักษณ์ของ Warframe ครับ คือตัวละครนินจาไซเบอร์ที่จะมาพร้อมกับอาวุธโคตรไฮเทค ไฮไลท์เด็ดเลยจะอยู่ที่ระบบการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าบุสะใจกันเลยจริงๆ มุมมองการเล่นมาแบบบุคคลที่ 3 รองรับโหมด Multiplayer เกมนี้กราฟิกอลังการงานสร้างภาพสวยตาแตกครับ เป็นอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์จาก PC ที่ทำมาให้เล่นได้ในมือถือในยุคนี้ครับ มาดูกันต่อกับเกม Call of Duty Warzone Mobile เกม shooter FPS ตัวใหม่ล่าสุดครับ ที่ขนลงมาให้เล่นกันบนมือถือกันได้อีกหนึ่งเกมกับ Call of Duty Warzone Version Mobile ครับ หลาย ๆ อย่างในเวอร์ชันนี้ก็ถูกปรับให้เล่นในมือถือกันง่ายมากยิ่งขึ้นสะดวกมากกว่าเก่า ซึ่งความสนุกก็ต้องบอกจริงๆว่าไม่แพ้กับเวอร์ชันต้นฉบับบน PC กันอย่างแน่นอน ยังคงกลิ่นอายและก็รูปแบบการเล่นที่รวดเร็วสมจริงครับ กราฟิกสวยจริงด้วยนะ แต่ว่ามือถือ CPU GPU ของเราเนี่ยก็ต้องแรงครับ อย่าวัดแค่แรมเยอะอย่างเดียวยุคนี้ไม่ได้แล้วนะ เกมนี้ครับมุมมองมาแบบ FPS เลย รองรับการใช้งานผ่านจอยคอนโทรลเลอร์กันได้ รองรับภาษาไทยกันมาแล้วด้วย สาย shooter ยิงแหลกแจกกระสุนเนี่ยเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้แล้วครับ ต่อไปเป็นเกม Rumble Club เกมมือถือออนไลน์ multiplayer ครับที่เน้นการเล่นแบบ PVP แล้วก็ Battle Royale เข้าไว้ด้วยกัน ตอบโจทย์ทั้งสายลุยเดี่ยว แล้วก็สายลุยเป็นทีมกันแบบหายห่วง จัดเต็มทั้งความปั่นความฮากันมาแบบที่สุดนะ เล่นกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยสนุกเอามากๆ มีของแปลกๆครับ ไอเทมเกรียนเอาไว้แกล้งกันเพียบ รองรับการเล่นผ่านจอยคอนโทรลเลอร์กันได้ จุดนี้ทำให้เล่นง่ายเล่นนานๆเนี่ยไม่เมื่อยนิ้วครับตัวเกมเขาเคลมว่าจะมีการอัปเดตฉากกติกาและก็โหมดใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยครับ ผ่านรูปแบบของซีซั่น ฉะนั้นผู้เล่นเนี่ยจะได้คอนเทนต์สดใหม่อยู่เสมอ อยากได้เกมเปิดใหม่ครับที่งานดีมีคุณภาพลองดูเกมนี้อีกหนึ่งเกมครับ ถัดมาเป็นเกม Zenless Zone Zero ว่ากันในเรื่องความแอคชั่นเนี่ยเกมนี้ไม่เป็น2รองใครที่ต่อจอยเล่นแล้วเนี่ยความสนุกความเพลินเพิ่มเป็นเท่าตัวครับกับ Zenless Zone Zero จัดเต็มมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกและระบบการเล่นครับบรรยากาศหลายอย่างในเกมนี้ถูกจำลองเป็นเมืองญี่ปุ่นขนาดแท้เราสามารถสำรวจแก้ไขปริศนาไปพร้อมๆกันได้อย่างที่บอกนะว่านี่คือเกมแอคชั่นเน้นเล่นเองกดเองนักเลงพอครับทั้งเรื่องของการโจมตีการเคลื่อนที่การใช้งาน skill ต่างๆใครที่อยากได้เกมแบบใช้จอยเล่นมาใหม่ครับมีภาษาไทยกันด้วยเกมนี้ไม่ผิดหวังครับรองรับการเล่นแบบ cross platform มาทั้งหมดเลยทั้ง PC คอนโซลและก็มือถือครับ ต่อกันด้วยเกม Star Wars Hunters เกมมือถือแนว Tactical Shooter ครับลิขสิทธิ์แท้จาก Star Wars ที่จะนำเอาบรรดา Hunter จากทั่วกาแล็กซี่ครับมา fight กันในสมรภูมิรบแบบ 4v4 ภายในเกมนั้นมาพร้อมกับโหมดการเล่นมันๆให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ส่วนตัวละครเนี่ยมากันเยอะจริงๆแบ่งเป็นสาย tank DPS และก็สาย support ครับแน่นอนว่าแต่ละตัวนั้นจะมี skill ความสามารถที่แตกต่างออกไปแบบสิ้นเชิง การบังคับควบคุมภายในเกมนั้นก็ทำออกมาได้ดีครับ เป็นมุมมอง TPS บุคคลที่ 3 นั่นเอง เล่นง่ายแบบไม่เวียนหัวต่อจอยเล่นกันได้ด้วย หากใครที่อยากได้ภาพสวยๆครับ กราฟิกดูดีแบบเต็มขั้นตอนนี้โหลดผ่าน Store ไทยแบบไม่ต้องมูดครับ ทั้ง 2 ระบบเลย Android แล้วก็ iOS ครับ เกมถัดมา Astra Knight of Veda เกมแนวแบบ Action 2D Side Scrolling ครับ ที่จัดเต็มความ Dark Fantasy กันมาแบบเต็มพิกัด ทั้งเรื่องราวภายในเกม งานภาพธีม แล้วก็บรรยากาศ เป็นเกมที่ต่อจอยเล่นเนี่ยมันสุดๆครับ และยังมีเวอร์ชัน PC รองรับกันด้วยนะสำหรับเกมนี้เราจะได้จัดทีมตัวละครตะลุยต่อสู้ไปตามด่านต่างๆ สามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครระหว่างต่อสู้กันได้แบบอิสระ รูปแบบ gameplay ของเขาเนี่ยไม่ซับซ้อนครับ แต่ว่าการเล่นโดยรวมค่อนข้าง hardcore เลยในจุดนี้ เอาเรื่องครับ และต้องอาศัย skill play ในการเล่นกันอยู่ไม่น้อย รองรับระบบ co-op เล่นกับเพื่อนกันได้ครับ แถมยังใส่ระบบ Idle ฟาร์มทรัพยากรแบบอัตโนมัติมาให้กันด้วย ทางด้านของงานภาพกราฟิกถูกดีไซน์มาแบบแปลกตามีเอกลักษณ์ครับ และก็ไม่ค่อยมีเกมไหนที่ทำภาพมาสไตล์นี้สักเท่าไหร่นัก พามาดูกันต่อกับเกมอันดับที่ 11 ครับกับ Solo Leveling Arise เกมแนวแอคชั่น Hack and Slash ครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากอนิเมะเรื่องดังอย่าง Solo Leveling นั่นเอง แน่นอนว่าภายในเกมผู้เล่นจะได้สนุกไปกับเรื่องราวจากต้นฉบับลิขสิทธิ์แท้มาเปิดด้วยตัวเอง จุดเด่นของเกมนี้ครับคืองานภาพกราฟิกที่ทรงพลังเอามากๆ งานภาพสวยแจ่มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Movement ต่างๆ Effect Skill ใครที่มือถือแรงเนี่ยเกมนี้คือสุดฟินครับเขาขนตัวละครกันมาเพียบนะ ใส่ตัวเท่ๆกันมาไว้แบบแน่นเกม ภายในเกมนั้นยังมีภาษาไทยรองรับกันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ ใครอยากจะต่อจอยกันเล่นเนี่ยเกมนี้เพลินกันได้ทั้งวันครับ ถ้าอยากได้เกมมือถือที่ภาพสวยอลังการกราฟิกขั้นเทพแล้วก็เกมนี้เล่นง่ายแบบไม่ต้องมูดครับ การันตีว่าเล่นแล้วไม่ผิดหวังภาพสวยสะใจกันแน่ครับสำหรับเกมนี้ เกมต่อไป Assassin's Creed Mirage เกมชื่อดังบน PC ครับที่ตอนนี้ปรับมาเป็นเวอร์ชันมือถือให้เราสามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้ว ภายในเกมจะย้อนเข้าสู่ยุคของนักฆ่าแบบต้นฉบับดั้งเดิมเลย มอบอิสระในการเล่นในรูปแบบ Open World ได้สุดจริงๆครับ map แล้วก็เมืองสวยๆนะ แม้ว่าความอลังการงานสร้างอาจจะไม่ได้เท่า PC เท่าไหร่นัก แต่โดยรวมถือว่าพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เกมนี้ล่าสุดรองรับแค่ฝั่ง iOS เท่านั้นครับ ชาว Android เนี่ยก็คงต้องรอกันต่อไปแหละครับ อันดับที่ 13 Cozy Grove Camp Spirits นี่คือเกมภาคใหม่ของเกมตั้งแคมป์บนเกาะครับ กับเหล่าผีสุดน่ารักอย่าง Cozy Grove ตัวเกมจะมาแนวแบบ Life Simulation มาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์ดูละมุน เต็มไปด้วยบรรยากาศโทนอบอุ่นครับ ส่วนการเล่นเนี่ยเรามีหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยของเหล่าภูตผีนะ โดยการหาสิ่งของต่างๆ มาตกแต่งอัปเกรดเกาะร้างให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ขึ้นมานั่นเอง มีระบบของการตกปลา craft ของ craft item คือมันเป็นเกมที่เล่นง่ายและก็แสนชิลแสนเพลินมากๆ โดยในภาคนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาต่างจากเดิม ทั้งตัวละครใหม่ quest ใหม่ สัตว์คู่หูใหม่ รวมไปถึง area ใหม่ๆครับที่รอให้ค้นหากันอีกเพียบกันเลยทีเดียวครับ เกมถัดมา Battle Crush เกมแอคชั่นต่อจอยครับที่น่าลองกันอีกหนึ่งเกมในคลิปนี้ครับ การเล่นเนี่ยไม่รุงรังอย่างที่คิดนะ จะมาสไตล์แบบ brawler เน้นสู้ออนไลน์กับคนอื่นๆครับ มีตัวละครเยอะ แต่ละตัวเนี่ยจะมี skill เฉพาะทางครับ และแอดต้องย้ำเลยว่าเกมนี้โคตรฮาปนหัวร้อนพร้อมกัน งานภาพนั้นถูกดีไซน์มาแบบเรียบง่ายครับ เน้นสีสันสดใส แต่ว่างานดีงานเนียบครับ แค่เห็นภาพเนี่ยถือว่าน่าเล่นกันแล้ว ใครที่เบื่อง่ายครับ เกมนี้โหมดการเล่นจัดเต็มทั้งแบบ solo duo party brawler แล้วก็ Build Up ครับ ตัวเกมใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อมนะ แถมรองรับการเล่นทั้ง PC มือถือ แล้วก็ Nintendo Switch ด้วย ส่วนมือถือนี่ก็สามารถต่อจอยเล่นกันได้แบบยาวๆแล้วครับ ปิดท้ายกับเกมประจำคลิปนี้ครับกับเกม The Palace เกมแอคชั่น adventure สุดอินดี้ที่จะให้เราเป็นนักธนูสาวออกผจญภัยปราบ monster ตัวใหญ่ยักษ์ครับ โดยตัวเกมนั้นจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวผ่านการเดินทางของตัวละครไปตามสถานที่ต่างๆ ที่จะมาในรูปแบบ Open World กว้างใหญ่ เราจะได้ออกผจญภัยในโลกกว้างครับ ด้วยการวิ่งและก็ยิง ซึ่งตัวเกมนั้นจะไม่มีระบบแผนที่ มีเพียงการนำทางด้วยคริสตัลครับ ที่เราต้องยิงเพื่อเพิ่มความเร็วแบบนี้เลย ส่วนการต่อสู้แม้ภายในเกมจะมีเพียงอาวุธแค่ธนูอันเดียว แต่ว่าเขานี่ยังใส่ลูกเล่นอื่นๆที่ซ่อนเอาไว้ในเกมอีกเพียบ รวมไปถึงการแก้ไขปริศนาตามทางครับ เกมนี้ไม่ฟรีครับ เจ็บแต่จบ เน้นเกมออกผจญภัยเล่นได้ไม่มีเบื่อ เกมนี้ต้องเพิ่มเข้าไปไว้ใน list เกมคุณภาพครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 15 อันดับเกมมือถือตัวใหม่นะ รองรับจอยคอนโทรลเลอร์ครับ ที่ปี 2024 แบบนี้ เอาไว้ต่อจอยเล่นกันแบบฟินๆกันไปเลย รายชื่อเกมเนี่ยแอดจะใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ส่วนใครอยากได้เกมมือถือแนวไหนเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ